คู่บิ๊กแมตช์ฟุตบอลยูโร 2024 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ครับค่ำคืนนี้ทัพอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ลงสนามฟาดแข้งเจอกับเต็งแชมป์อย่างฝรั่งเศส ก่อนที่จะไปพูดถึงคู่นี้กันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแนวทางที่วางไว้ให้ในโน้ตกลุ่มตัว VIP อย่างกระทิงดุสเปนครับก็จบไปที่1-0 ก็สดชื่นกันไปยินดีกับพี่น้องสมาชิกในกลุ่มครอบครัวด้วย วันไหนที่ไม่ว่างมาลงคลิปแนวทางสามารถติดตามเพิ่มเติมในโน้ตกลุ่มได้เลยทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปครับสมาชิกใหม่วันนี้เข้ากลุ่มรับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์หรือว่าจะเป็นเสื้อทีมชาติไว้ใส่เชียร์ในช่วงฟุตบอลยูโรแบบฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับไปดูฟอร์มการเล่นของทั้งคู่กันเลยดีกว่าส่วนทางฝั่งของทัพอัศวินสีส้มอย่างเนเธอร์แลนด์ครับนัดแรกของพวกเขาก็เฉือนเอาชนะโปแลนด์มาได้ที่2-1 ส่วนทีมชาติฝรั่งเศสครับก็เฉือนออสเตรียมาที่1-0เรียกได้ว่ามี3แต้มเท่ากันวันนี้ครับความพร้อมตัวผู้เล่นของทางฝั่งฝรั่งเศสก็ต้องบอกว่ามีข่าวร้ายตัวรุกตัวความหวังอย่างกัปตันทีมเคริยันเอ็มบัปเป้วันนี้มีอาการบาดเจ็บต้องเช็คฟิตไม่รู้ว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าส่วนแดนกลางไม่ต้องพูดถึงครับคับคั่งไปด้วยคุณภาพของซูเปอร์สตาร์อย่างเอ็นโกโลกองเต้หรือรวมไปถึงอองตวนกรีซมันน์นั่นเองครับส่วนทางฝั่งของทัพอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ครับวันนี้จัดผู้เล่นแนวรับแบบชุดเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นเดนเซลดูมฟี่สเตฟานเดอร์ไฟเวอร์จิลฟานไดรวมไปถึงนาธานอาเก้วันนี้เอามารับมือกับเกมรุกของฝรั่งเศสแบบจัดหนักจัดเต็มนั่นเองครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าชื่อชั้นของระดับทีมชาติเป็นทางฝั่งของฝรั่งเศสจะดูเหลื่อมๆก่อนเล็กน้อยวันนี้สื่อต่างประเทศจึงยกมาให้ฝรั่งเศสดูดีกว่าที่ปอป่าตากลมครับแต่ทว่าวันนี้การขาดหายไปของคริสเตียนเอ็มบัปเป้มีผลกระทบต่อเกมรุกของฝรั่งเศสแน่นอนครับโอ้โหยกมาแบบนี้เชื่อว่า90 นาทีวันนี้เนเธอร์แลนด์ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับวันนี้ขอมองไปที่ทัพอัศวินสีส้มอย่างเนเธอร์แลนด์ครับส่วนแนวทางเพิ่มเติมที่มันมีมากกว่าหน้าช่องไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีหรือรวมไปกระทั่งชุดโครงการและก็ฟุตบอลสดสูงแรกครับอย่างที่บอกไว้เมื่อต้นคลิปทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยครับส่วนแอปสีแดงแอปสีฟ้าครับสามารถจิ้มดูได้ในใต้คอมเมนต์ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ